สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled Podcast ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบปรัชญา หรือเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่งปรัชญา เราหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกนี้ในมุมที่แตกต่างออกไป บางครั้งการเล่นตามกฎกติกาก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง ลองจินตนาการถึงเกมปาลูกดอกที่มีกติกาว่าผู้เล่นคนหนึ่งต้องปาโดยมีผ้าปิดตาไว้ หรือการโต้วาทีที่มีกฎว่าฝ่ายหนึ่งจะมีเวลาพูดเพียงครึ่งเดียวในทั้งสองกรณี หากเราบังคับให้ทุกคนทำตามกติกาอย่างเคร่งครัด มันย่อมเป็นการแข่งขันที่ลำเอียงอย่างน่าไม่อายเลยจริงๆ นี่คือสิ่งที่ Catharine A. MacKinnon นักวิชาการและนักเคลื่อนไหวชาวอเมริกัน มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เทียบเคียงได้กับการถกเถียงในประเด็นสังคมสมัยใหม่ของนักสตรีนิยม แค่กฎกติกาอย่างเดียวยังไม่พอ หากโดยพื้นฐานแล้วผู้เล่นของเกมนั้นยังคงมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่อย่างน่าเศร้าใจ ขบวนการสตรีนิยมประสบความสำเร็จมากมายหลายเรื่อง อาจเป็นผลมาจากความอุตสาหะของผู้หญิงที่โดดเด่น นับตั้งแต่แมรี่ โวลสโตนคราฟต์ อลิซาเบธ เคดี สแตนตัน ซีโมน เดอ บวัว เจอร์แมน กรีเออร์ จนมาถึงนาโอมิ วูฟ และแคทลิน โมแรน ในยุคปัจจุบัน แต่ถึงอย่างนั้น MacKinnon ก็ยังมองว่าเราต้องถกเถียงกันต่อว่าขบวนการสตรีนิยมควรมุ่งหน้าไปทางไหน และการเปลี่ยนแปลงแค่ทางกฎหมายและการเมืองถือว่าเพียงพอแล้วหรือไม่ MacKinnon สังเกตเห็นว่าแนวคิดสตรีนิยมจำนวนมาก มองว่ารัฐและระบบกฎหมายเป็นเหมือนอนุญาโตตุลาการที่มีความเป็นกลางและเป็นภาวะวิสัย เป็นที่ซึ่งผู้ชายและผู้หญิงได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ด้วยกฎหมายที่มีอยู่ แต่ปัญหาก็คือระบบที่ว่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ชาย ดังนั้นมันจึงเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อผู้ชาย กระบวนการที่เชื่อในความเท่าเทียมภายใต้กฎหมาย มีข้อบกพร่องที่ร้ายแรงอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือผู้หญิงจำเป็นต้องได้มากกว่านั้น การปฏิบัติที่เท่าเทียมกันในกฎหมายแบบที่ใช้กันอยู่ไม่ได้คำนึงถึงความเปราะบาง ความกลัว และการปฏิเสธไม่ยอมคว้าโอกาส ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อประสบการณ์ของผู้หญิง นอกจากนี้มันยังไม่ได้คำนึงถึงเรื่องที่ผู้ชายมักไม่ให้เกียรติ และความนับถือต่อผู้หญิง เช่นทัศนคติที่มีต่องานไม่มีค่าแรง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ขอให้ลองจินตนาการถึงโลกที่ไร้กฎหมาย ที่ทุกคนสามารถฆ่าและฉกชิงอะไรก็ได้จากใครดู ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือความเท่าเทียม แน่นอนว่าผู้ชายจะฆ่าผู้ชายด้วยกันเอง แต่กฎนี้ก็หลงลืมไปว่าผู้ชายสามารถและน่าจะฆ่าผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายด้วยกันเองเยอะ พูดง่ายๆก็คือ ผู้ชายต้องการเสรีภาพ เพราะพวกเขารู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยและได้รับการปกป้อง แต่ผู้หญิงต้องการการปกป้อง เพราะพวกเธอไม่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยสำหรับ MacKinnon ข้อตกลงที่เป็นธรรมใดๆ ย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้ ตราบใดที่หนึ่งในผู้ลงนามสัญญาที่เป็นผู้หญิง ถูกปฏิเสธไม่ให้ได้รับความปลอดภัยนี้ ดังที่เธอเขียนไว้ว่า หมวดหมู่สถานภาพพื้นฐานในกฎหมายยุคกลาง ได้ถูกเปิดเผยให้เห็นว่ามันแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลย พวกเราคือผู้สืบทอดระบบปิตาธิปไตยที่ยึดผู้ชายเป็นจุดศูนย์กลาง และไม่ว่าทุกคนจะมีความเสมอภาคในฐานะปัจเจกบุคคลมากแค่ไหน โครงสร้างของมันก็ยังแปดเปื้อนไปด้วยสิ่งนี้อยู่ดี ดังนั้น แนวคิดสตรีนิยมของ MacKinnon จึงท้าทายเราด้วยการบอกแค่ว่าเท่าเทียมกันยังไม่พอ ความเท่าเทียมจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างก็สูสีกันในระบบนั้นๆ กฎกติกาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเป็นธรรม หากมันถูกออกแบบมาให้เอื้อต่อแบบใดแบบหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องทำให้กฎหมายสะท้อนภาพของมนุษยชาติที่รวมเอาความคลุมเครือและความแตกต่างหลากหลายเข้าไปด้วย หรือไม่ก็ต้องทำให้ทั้งสองฝ่ายเท่าเทียมกันจริงๆ ในเรื่องที่สำคัญ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งเนี่ยก่อให้เกิดทางแยกหรือความเป็นไปได้อีกมากมายเลยทีเดียว เช่นวันนี้ถ้าเราตัดสินใจจะกลับบ้านอีกทางนึง เป็นทางที่ปกติก็ไม่ค่อยไปหรอกแต่รู้ว่ากลับบ้านได้นะ ปรากฏว่าเลี้ยวไปเนี่ยโอ้โหเจออุบัติเหตุซ่อมถนนทำให้กลับบ้านช้าลงกว่าเดิมอีก เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการ anticipate เนาะหรือการคาดเดาความเป็นไปได้เนี่ยแหละ ในการเล่นหมากรุกเนี่ยความสามารถในการคิดล่วงหน้า สอง สาม หรือแม้กระทั่ง สิบ ตาล่วงหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แยกผู้เล่นที่เก่งออกจากผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แนวคิดนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะแต่ต้องอาศัยสมาธิและก็การวิเคราะห์อย่างมากเลยนะครับอย่างฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีหมากอยู่ สิบหก ตัวเนาะใน turn แรกเนี่ยแน่นอนใน setup เนี่ยมันก็คงเดินได้อยู่ไม่กี่หลักสิบตำแหน่งเนาะแต่หลังจากที่เดิน first initial setup แล้วเนี่ยโอ้โหมีความเป็นไปได้อีก สี่ร้อย กว่าแบบ และหลังจาก second move เนี่ยโอ้มีเป็น เจ็ดหมื่น กว่าแบบ และถ้า third move หรือ move ที่สามเนี่ยมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นมาถึง เก้า ล้านกว่าแบบโหแปลว่าเราจะมานั่งวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะหมากมันก็มีอยู่แค่นั้นฝั่งละ สิบหก ตัวทำไมมันจะเยอะขนาดนั้นได้ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้คิดแค่ตาเดินของตัวเองนะครับ แต่เราต้องนึกถึงการตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามด้วย ว่าถ้าเขาเดินแบบเนี้ย possibility อ่ะมันไปยังไง ลองนึกภาพดูว่าคุณกำลังจะเดินม้าไปยังจุดสำคัญแล้วกัน ก่อนที่จะเดินเนี่ยคุณต้องวางแผนว่าคู่ต่อสู้เนี่ยน่าจะตอบสนองต่อการเดินม้าตัวนั้นอย่างไร เช่น เขาจะเดินเบี้ยมาปิดป้องกันไหม หรือเขาจะเอาควีนมาบีบมุมหรือเปล่า แล้วถ้าเขาทำแบบนั้นเนี่ย move การ move ม้าตัวเนี้ยยังจะเป็นการตัดสินใจที่ดีอยู่ไหม ความเป็นไปได้มันมีสักแค่ไหนกันเชียว และถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นเนี่ย เราต้องเอาตัวไหนไปปิดต่อ เดินตัวไหนต่อเพื่อสร้างความได้เปรียบกลับมา เห็นไหมครับว่าการ anticipate ไปข้างหน้าแค่ตาสองตาเผลอๆยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ ทีนี้ครับลองเปรียบเทียบกันในชีวิตจริง ในหลายๆ ครั้งนะครับที่เราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง และการคิดล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การช่วยให้เราพร้อมนะ แต่ยังช่วยป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดได้ด้วย เช่น อย่าคิดช็อตเดียวเนาะให้คิดสองช็อต ถ้าทำสิ่งนี้ไปและเกิดสิ่งนี้ขึ้น แผนสำรองของเราคืออะไร ตัวอย่างครับ ถ้าคุณกำลังเจรจาต่อรองในพื้นที่การทำงานของคุณเนี่ยแหละ การคิดล่วงหน้าหลายชั้นเนี่ยจะช่วยให้คุณเตรียมแผนสำรอง พร้อมตอบคำถามและการคาดเดาว่าคู่เจรจาของคุณเนี่ยจะตอบสนองอย่างไร ลองนึกถึงการ present งานวิชาการที่มี appendix ต่อท้าย ถ้าผู้เจรจาหรือผู้ที่เป็นกรรมการของเราเนี่ยสัมภาษณ์อะไรหรือถามคำถามอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเลื่อนสไลด์เปิด appendix ได้เลยว่าเราเตรียมมาแล้วนะคำตอบเป็นแบบนี้กราฟโชว์แบบนี้ เราสามารถ anticipate ได้ว่าเฮ้ยคนที่กำลังนั่งฟังเรา present เรื่องนี้เนี่ยน่าจะถามอะไรเราบ้าง และการที่เราแปะเนื้อหาหรือแปะข้อมูลลงไปให้เขาในการตอบคำถามนั้นไปด้วย แสดงถึงความพร้อม และแสดงถึงการคิดล่วงหน้ามาแล้ว ซึ่งการคิดล่วงหน้านี้นะครับก็จะเป็นเหมือนทักษะที่ช่วยให้เราสามารถเดินเกมชีวิตได้อย่างมั่นคงเนี่ยแหละ ไม่ใช่ใช้แค่ในหมากรุกอย่างเดียว แต่ในทุกการตัดสินใจที่สำคัญ แค่อย่าลืมก็พอครับว่าต่อให้เราวางแผนไว้เยอะแค่ไหน มีแผนสำรองอีกมากแค่ไหนเนี่ยมันยังมีโอกาสที่เราจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะจากปัจจัยที่เรารู้ หรือปัจจัยที่เพิ่งเซอร์ไพรส์ขึ้นมา สิ่งสำคัญก็คือความยืดหยุ่นครับ และการเตรียมพร้อมในการปรับตัวและแก้ไขปัญหาที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณที่ร่วมติดตาม Philosophy Unveiled ในตอนนี้นะครับ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆที่จะออกทุกวันอังคารและวันพฤหัสสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ขอบคุณครับ